สวัสดีครับ วันนี้พบกับของเล่น art toy ของไทย เออ เรียกว่าของเล่น art toy ดีไหม เอาเรียกว่าเป็นของแถมละกันทาสการตลาดครับ กับ Potato Corner นี่น่ารักมากนะครับ Always Cook Face นะครับผม ก็เป็นน้องน้องมันนะน้องมันน้อง Potato นะครับผมที่ถ้าเราซื้ออาหาร สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราจะได้มานะตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมาก นี่ ตูดิ้งตูดิ้งมาครับ จริงๆคุ้มค่ามากเลยนะตัวเนี้ย คือซื้อแล้วคุ้มมากนะตัวนี้นะครับ น้องน้องมันน้องมันนะครับเราดูตัวนี้เขียนสวยด้วยนะ นี่ Potato Corner คือทำดีมากครับ รู้เลยว่าเขาใส่ใจในเรื่องของการแบบเอ่อผลิตแล้วก็ใส่ใจให้ผู้บริโภคอะสะสมจริงครับ น้องออกมาน่ารักมากนะ ส่วนตัวการ์ดจะมีแบบนี้ครับ นี่ Birth Certificate ครับผม ใบรับรองการกำเนิดนะ Number ของผมคือ บี พี เอฟ ศูนย์สองหนึ่งเก้าหก นะครับ ตั้งชื่อได้วันเกิดสีขนนะครับ อ่า ใครเป็นเจ้าของแล้วก็ลายเซ็นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ บี พี เอฟ มาจากคำว่า Baby Potato Farm นะครับผม ประมาณนี้นะ อ่า ก็น่ารักมากนะครับ ส่วนนี้ Baby อีกแล้ว Baby นะ ช่วงนี้อะไร Baby กำลังดังหรือเปล่านะ นะ อันนี้ก็เป็น Baby Potato Farm นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Baby Sander Collection นะครับ Baby Sander Collection นะ ก็จะมี ห้า ดีไซน์หลักบวก หนึ่ง Secret Recipe Chim and Chill Chick Laser Baby Bucket Goo Goo Sanders แล้วก็ Zap Devil นะครับผม แล้วก็ Secret น่าจะนั่งบนบัลลังก์อะไรของผมไม่รู้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะแนบให้ดูนะว่าตัวของ Secret ตัวเนี้ยมันคือรูปอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าในเน็ตมีใครได้หรือยังนะครับ ผมก็เห็นวันแรกออกปุ๊บก็รีบซื้อเลยนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อปกติเนี่ย เราจะซื้อในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ ถือว่าเป็นกล่องสุ่มที่ค่อนข้างแพงใช้ได้ แต่ถ้าเรานะครับสั่งเซตอาหารร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย คุณสามารถซื้อในราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท เอาจริงก็จะงงๆนิดนึงว่า สองเก้าเก้าบวกเจ็ดเก้าเนี่ยมันคือ สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปด ได้ไก่ด้วย ได้ไอ้นี่ด้วย แต่ถ้าคุณซื้อเปล่าๆ สามเก้าเก้า ก็เลยแบบ เอ๊ะ แทนที่เขาทำเรื่องของระบบ food waste เนาะ คือไม่ซื้อไก่ซื้อตัวนี้ไปเลย เช่นแบบราคา สามร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย ผมยังโอเคนะ คือผมยังรู้สึกว่า เออ เขาก็ซื้อตัวนี้ไปเลย สามร้อยห้าสิบ ดิ จะได้ไม่ต้องมานั่งซื้อไก่ แต่การที่คุณบอกให้ซื้อไก่แล้วได้ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาต้องการให้เราซื้อไก่กินน่ะ นะ บางคนบอกว่าซื้อไปแจกเลยก็ได้ครับ แล้วเอาไก่อันนี้ไว้นะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่มุมมองคน เพราะว่าตัวละ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท งานจะดีขนาดไหนต้องมาดูกันนะครับ น่ะ น้อง น้อง น้องโปเตโต้อย่างงอนนะ นะครับ ผมให้แสงกับอันนี้เยอะนิดนึง เพราะเขาเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะ อ่ะ เรามาเดาดีกว่าครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวไหน แต่ใจผมเนี่ยในห้าตัวนี้นะ อยากได้ไม่ Bucket ก็เลเซอร์ครับ ตัวอื่นนี่ผมเฉยๆมาก มาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหนมา แถมแรมแถมแถมเอาเอาโฉฉีกไม่ออกอ่ะ อืม ดูดิ เอาฉีกไม่ออก อ่ะ เนี่ยเก็บกล่องไม่ได้ละ โอ้ นะครับแต่ว่างานตัวรอยปรุเขายังดีไม่พอครับ เห็นการ์ดด้วย ขอแอบดูนิดนึงได้ไหม อ้าในตัวนี้จริงด้วย ดีใจครับชิคเลเซอร์นี่ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่เห็น art ก็ได้ตัวที่ผมอยากได้พอดีเลยคือ เราอยากได้ตัวรถอ่ะก็ได้ตัวรถจริงครับ น้องน่ารักขนาดไหนมาดูกันหนึ่งสองฮึบ แต่แนนแต่แนนแต่แตน แน่น้องตาแบ๊วเชีย นะลุงหนวดน้องหนวด นะครับมีป้าย KFC แล้วก็เป็นไก่ขับรถนะไอ้ขับรถน่องไก่นะถือว่าหรือนักเก็ตไม่รู้เนี่ยนี่แต่น่ารักใช้ได้เลยครับแล้วก็ตัวมีความหนักพอสมควรนะสมเป็น art toy นะครับงานดีงานดีใช้ได้ครับต้องถือว่างานเขาใช้ได้เลยงานสวยเลยครับ อ่าแล้วตัวแว่นเป็นยังไงบ้างก็ โครงใช้ได้นะจริงเอาจริงนะเหมือนนักสืบโคนันตอนแก่ นี่ ดีไซน์ใช้ได้ครับตัวไก่ตัวล้อแต่ล้อไม่หมุนนะถ้าล้อหมุนได้นี่ผมให้คะแนนมากกว่านี้อีก ก็ดูภาพรวมแล้วไม่แย่ครับดูดีทีเดียวล่ะนะครับผมสำหรับน้อง ชิคเลเซอร์นะครับก็เรียกว่ายุคนี้เนี่ยอะไรอะไรก็กล่องสุ่มเนาะแต่ใครจะมาเร็วมาช้าก็แล้วแต่สำหรับผมอะผมว่าตัวนี้แพงแพงตรงที่ว่าแบบ ถ้าซื้อเปล่าๆอะแพงแต่ถ้าซื้อไก่แล้วซื้อเจ็ดสิบเก้าบาทถูก เจ็ดสิบเก้าบาทได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มค่ามากครับก็ข้อเสียของเขาอย่างคือเขาบอกว่ายกบล็อกไม่มีครับต้องไปสุ่มเอาเอง และปัญหาคืออะไรครับปัญหาเขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยในกล่องก็ไม่รู้อะไรมายังไงบ้างดู rate การออกสิครับ ปกติหนึ่งต่อห้าครับถ้า secret หนึ่งต่อยี่สิบหกแสดงว่า ยี่สิบหกตัวครับมีอันเดียว โอ้โหแล้วแบบยี่สิบหกตัวมีอันเดียวแต่จริงมันอาจจะเอาต้องเอามาบวกกันป่ะ secret คือยี่สิบหกตัวจะมีหนึ่งตัวที่เหลือยี่สิบห้าตัวจะกลายเป็นอันนี้ ใช่ไหมงั้นแสดงว่าในยี่สิบห้า ยี่สิบหกตัวจะมีตัวเนี้ยตัวพิเศษตัวเดียวซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะเดี๋ยวต้องไปหาภาพอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าคืออะไร นะก็เดี๋ยวเดี๋ยว insert แนบแล้วถ้าหาได้นะถ้าหาไม่ได้ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นข้อมูลว่าตัว secret เป็นหน้าตาอย่างไรครับพิเศษอย่างไรบ้างนะครับคงไม่ออกเร็วๆนี้หรอกและผมก็ไม่รู้ว่าผลิตกี่ตัวด้วย คือมันมันตอบไม่ได้ครับว่าตัวของ secret เอามาทั้งหมดเท่าไหร่เพราะผลิตจำนวนผลิตเราไม่รู้สมมติเขาผลิตมาสมมติหมื่นตัว secret อาจจะเป็นหนึ่งต่อยี่สิบหกก็อาจจะแค่หนึ่งในเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะโอ้น้อยมากเลยอ่ะหมื่นตัวก็คือสองพัน สองพันตัวถึงไหมสองพันตัวไหม นะ สองพันหกร้อยตัวมีสิบตัวไอ้สองพันหกร้อยตัวมีร้อยตัวหมื่นตัวก็ประมาณสัก สี่ร้อยตัวครับน่าจะได้อยู่น่าจะประมาณสี่ร้อยได้ครับได้ได้ ใกล้เคียงนะใกล้เคียงตัวเลขนี้ ส่วนซีลตรงนี้ก็ดีนะ ตั้งใจทำถือว่าตั้งใจทำนะครับ อันนี้มี รายละเอียดมี detail ทุกอย่างนะ ไม่ได้แบบว่าซองแบบง่อยๆนะครับ ถือว่า KFC ก็ถือว่าการเป็นการตั้งใจทำการตลาดที่น่าสนใจนะแต่ถ้าผมนะ คุณขายยกเซ็ตก็มีคนซื้อ คุณขายยกบล็อกอ่ะก็มีคนซื้อ ก็ทำยกบล็อกไปเลยก็ได้นะ อันเนี้ย เสียดายนิดนึง เพราะเป็นผมอ่ะ ผมเห็นราคาผมก็สะอึกนิดนึง แล้วแบบมีโอกาสซ้ำอีก ก็แบบซื้อมาทำไมวะซ้ำเนี่ยน้องก็กระตุ้นยอดขายแหละ ก็ให้ซื้อเรื่อยๆเพื่อไป trade กับเพื่อนไหมก็ไม่รู้อีกนะต้องมาแกะดูกันอีกว่าซ้ำไม่ซ้ำอีก ซึ่งผมมั่นใจว่าใน Shopee เดี๋ยวก็มีคนขายครับ ถ้าขายตัวหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่อ่ะสามร้อยอ่ะผมก็เอาละเอาบอกเลย สามร้อยเนี่ยซื้อครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าราคาสมเหตุสมผลครับ แต่ถ้าบอกว่าตัวหนึ่งสามเก้าเก้าต้องคิดแล้ว ยกสุ่มเอาก็ได้วะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัว secret จะกี่บาท คุณคิดดูถ้าเกิดหนึ่งต่อยี่ห้านะ คุณเอายี่ห้าไปคูณบ้าวะ ตัวละหมื่นเลยนะ ไม่ถึงหรอก อย่างมากตัวละสองพัน ถ้าสองพันผมก็ซื้อ <laughs> ก็ลองดูอีกทีครับว่าเขาจะออกมายังไงเนาะสำหรับตัวน้อง Chick Racer นะครับของ KFC Baby Seller นะครับ Sanders นะท่านผู้พันแซนเดอร์นะครับผมกับตัวของ KFC แล้วก็ Potato Corner ครับผม อ่า Baby Corner Farm ตัวนี้ก็น่ารักสำหรับผมนะ ไอเนี่ยคุ้มค่าสุดๆ น่าน่ารักนุ่มลื่น แค่จับก็ฟินแล้วนะครับผม กิ้วกิ้วกิ้วมากแถมแพ็กเกจก็น่ารัก นะเรียกว่าแบบจงใจแบบพยายามจะทำมีกิมมิคด้วยนะ ผมชอบมากเลยเหมือนแบบ เกิดมาแล้วค่ะอูแวะอูแวะเนาะวางไว้แล้วมันน่ารักมากเลยอะดูดีอะ ดูกี่ทีก็ดูดีอะคนออกไอเดียครับ มัน perfect มาก นะส่วนตัวนี้ก็ดูดีครับ แต่ว่าอาจจะมีราคาสูงไปนิดนึงนะครับสำหรับถ้าไม่ใช่สาวก KFC จริงๆนะ ผมก็ว่ามันก็ทำใจนิดนึงแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวกล่องสุ่มบ้างไม่สุ่มบ้างวันนี้นะ เรียกว่าของเล่น art toy ไปแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปหน้านะ ผมจะรีวิวอะไรนะ คอยติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ชิคกี้